สวัสดีค่ะเพื่อนคะในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นอ้อถืออยู่ในมือนี้นะคะ ใบด่างๆสวยๆแบบนี้นะคะ มันคือใบของต้นไทรค่ะเพื่อนคะเป็นไทรใบด่าง มันจะมีใบที่คล้ายๆกับ ไทรใบแหลม แต่เป็นใบแหลมที่ใบด่างสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนกำลังติดผลด้วยนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเดินนะคะ ไปยังที่ไกลๆแบบว่าขับรถผ่านอะไรเงี้ยจะเห็นมันเป็นต้นทรงต้นเป็นต้นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็มาดูทรงต้นของไทรใบด่าง จะเป็นต้นนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีรากอากาศย้อยด้วยนะคะเพื่อน เห็นไหมมีรากอากาศย้อยด้วย ต้นสูงใหญ่สูงชะลูดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะได้เมล็ดของไทรใบด่างไปปลูก ติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร 087-606-9955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09 กับเมล็ดพร้อมเพาะไทรใบด่างสวยๆ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ